เมื่อตอนที่เจ้ายังอยู่ที่เขาไกรลาศเจ้ารับใช้ใกล้ชิดองค์เทวี พระองค์ได้เคยเมตตาประทานของวิเศษหรือสอนพระเวทคาถาให้กับเจ้าบ้างหรือไม่
องค์อุมาเทวีทรงพระเมตตา ประทานมนต์อันหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดรู้ทั้งแดนไตรเพคะ เอาไว้ใช้สำหรับทำกิจพิธีที่มีชื่อว่าสญชีพพิธีทำให้เกิดน้ำทิพย์อันวิเศษดังน้ำอมฤตขององค์อินทร์ไม่ว่าผู้ใดที่สิ้นชีวิต หากรดด้วยน้ำนี้ก็จะเป็นขึ้นมาอีกได้ น้ำทิพย์นี้จะใช้ทำสิ่งใดก็ได้เพคะ จะทำให้เรืองฤทธิ์แกล้วกล้า ทั้งรู้เหาะเหินเดินฟ้าได้ทั้งสิ้น แต่จะเจรจาไม่ได้ดั่งใจคิด
พระเวทที่เจ้าเรียนมานี้วิเศษกว่าวิทยาใดในสามโลก น่าเสียดาย หากตั้งกิจพิธีนี้ตั้งแต่แรกศัตรูหรือจะต้านทานได้เหล่าสุริยวงศ์ลงกาก็จะมิบรรลัยจากการรบ แต่เอาเถิดน้องพี่ เจ้าจงเร่งทำกิจพิธีช่วยพี่เสียเถิด ด้วยพระเวทนี้เห็นที่สงครามจะได้จบสิ้นลงเสียที